สบายดีทุกคน วันนี้เนาะข้าพเจ้าได้เดินทางมาที่หนองคายเนาะตอนนี้ข้าพเจ้ายืนอยู่ที่บริเวณของโลตัสหนองคายนั่นเองเนาะหรือว่าอาชวานนั่นเองเนาะที่อยู่ถนนมิตรภาพเนาะตำบลมีไซอำเภอเมืองหนองคายนั่นเองเนาะเดี๋ยวจะพาทุกท่านเนาะมาเบิ่งบรรยากาศอ่ามาเบิ่งห้างของเพิ่นนั่นเองหรือว่าศูนย์การค้าเนาะถ้าว่าเป็นซับบ้านเฮาอ่าจากที่ข้าพเจ้าได้อ่าย่างเลาะแล้วก็ได้ย่างเบิ่งบรรยากาศเนาะโอ้ใหญ่แล้วก็สินค้าหลากหลายเนาะแล้วก็มีหลายๆจุดหลายๆบ่อนโอ้น่าสนใจหลายๆเนาะจุดนี้บริเวณทางด้านนี้เขาเข้ามาแต่ทางอ่าทางแล้วเนาะก็จะเป็นจุดที่สำหรับในการจอดรถใหญ่นั่นเองเนาะแถวบริเวณนี้ก็จะกว้างขวางหลายเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะเข้าไปชมภาพบรรยากาศดูภายด้านในนำกันนี่ค่ะจุดนอกนี่เนาะอ่าเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่งอ่าการสินค้าของเพิ่นอากาการจับจ่ายใช้สอยของเพิ่นเนาะอยู่ที่ศูนย์การค้าของเพิ่นนี่หรือว่าห้างของเพิ่นนี่เนาะโลตัสอาสวานนั่นเองเนาะอาสวานเนาะอ่าข้าพเจ้าออกเสียงถูกบ่อ่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเป็นเทื่อทบิดเนาะข้างทบิดเส้นก่อนนาทีได้เดินทางมาสถานที่ดังกล่าวนี่โอ้สินค้าเพิ่นหลายอีหลีเนาะแล้วสินค้าแต่ละอย่างนี่อืมราคาน่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจเนาะนี่เขาเข้ามาไปเห็นป้ายยินดีต้อนรับอ้ามีภาษาลาวเฮานำเพราะว่าห้างนี้ก็เป็นห้างที่มีคนลาวมาเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอยหลายๆเนาะเขาเข้ามาก็จะไม่เห็นจุดที่เพิ่นขายเป็นเสื้อผ้าขายสินค้าต่างๆหลากหลายขายของอยู่ของกินโอ้เลือกซื้อเลือกหาได้แบบว่าครบครันเนาะมาบ่อนเดียวครบจบนั่นแหละเนาะแต่ว่าเต็มไปเบิดเลยเนาะอยู่ในส่วนของศูนย์การค้าของเพิ่นนี่อ่ามีอย่างหลายๆอย่างเนาะข้าพเจ้าก็บรรยายแล้วก็เว้าบ่ถูกเนาะนี่ครับจุดนี้เนาะที่ข้าพเจ้ามาแล้วแบบว่าหนีบ่ได้บางทีนี่ก็มายืนอยู่จุดนี้โดนเติบเนาะก็คือจะเป็นของ Big Camera เนาะจะเป็นจุดที่ขายเครื่องสินค้าที่แบบโอ้ข้าพเจ้ามาแล้วราคาแต่ละอย่างเสียดายเนาะอ่าเงินเพียงพอนี่จัดเลยนะที่เป็นมินิสามเป็น ดี เจ ไอ ตัวใหม่ที่เป็นรุ่นของมินินั่นเองเนาะอ่าถ้าข้ามไปทางด้านหน้าก็จะเป็นเป็นโลตัสเป็นจุดที่เพิ่นจะขายเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเนาะที่ว่าใหญ่เอ้ยใหญ่แล้วก็มีหลายๆสาขาทั่วประเทศไทยนำกันนั่นเองเนาะเราเข้ามาด้านในแล้วก็จะมีร้านค้าอหย่างต่างๆหลากหลายเนาะอ่าบางห้างบางจุดเองเพิ่นก็จะมีทั้งภาษาไทยเนาะกับภาษาของเพิ่นเองแล้วก็ภาษาลาวเฮาภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษเนาะโอ้เพิ่นให้ความสำคัญได้เนาะโอ้เพิ่นให้ความสำคัญกับนักท่องเที่ยวให้ความสำคัญกับหาผู้ที่จะเข้ามาใช้บริการเนาะคือจุดนี้นี่นะอ่าแลกเปลี่ยนเงินตราเพิ่นก็เขียนเป็นภาษาลาวเนาะแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเช่นกันเนาะทุกท่านสินค้า เสื้อแต่ละตัวแปดสิบบาท เดี๋ยวเดี๋ยว ไซส์ L ที่มีตัวใหญ่ ไซส์ M M Today ก็ต้องเป็นไซส์ S ละข้าพเจ้าต้องเป็นไซส์เป็นไซส์ S มีครบสี โอ้แห่งเลือกมาแห่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะเพราะว่า อ่า สีแต่ละอย่างน่าสนใจทั้งนั้นเลยสินค้า ของอยู่ของกิน มื้อนี้อั่นที่มื้อที่ข้าพเจ้ามานี่ก็คน ที่เดินทางมาอ่าฝั่งนี้เนาะคนลาวเราก็หลายเลยทุกท่าน หลายเพราะว่ามาแต่เช้าๆเลยออกมาก็เห็นว่า คนลาวเนาะเพิ่นใช้รถส่วนตัวมาก็หลายแล้วก็เดินทางมาด้วยอ่า รถ ประจำทางเนาะรถสายทางก็หลาย เซลแปดสิบบาทโอ้ มีแต่ตัวงามๆเครื่องแต่ละตัว สุดจัดเลยมีแต่ไซส์ M ข้าพเจ้าคนน้อยเนาะใส่ไซส์ S ไซส์ M ไปเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเบิ่งอาจจะย่างบ่ทั่วบ่ถึงเนาะเพราะว่า งงคือกันเซ็นกันกับบ่เข้าใจบ่อะไรคือกันเนาะทุกคน อืมไซส์ M นะฮะก็จะมีเป็นโซนที่ขาย อาหารเนาะก็เป็น food court นั่นเองในโซนด้านนี้ทุกท่าน เรียกว่าเป็น food court ก็มีการแลกบัตร แลกบัตรแล้วก็จึงเข้าไปซื้อสินค้าได้ส่วนด้านนี้ ในส่วนอันนี้รู้สึกว่ามันจะมีหลายส่วนเช่นกันเดะมีหลายส่วนหลายโซน งงเนาะข้าพเจ้าบอกว่าข้าพเจ้างงอีหลี เข้ามาแล้วงง อ่าเป็น <laughs> สิว่าจั่งใดก็ว่าแล้วเนาะทุกท่านเนาะเออสิว่าบ้านนอกก็ว่าได้เนาะเพราะว่าข้าเจ้าบ่เคยที่จะออกมานอกประเทศจักเทื่อแล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อทำอิฐนะที่ได้เดินทางออกมานอกประเทศตอนมาก็ยังแบบว่าปูๆปลาๆเลยก็ตอนไปจ้ำเอกสารแล่นเอกสารต่างๆก็ยังให้อั่น งมเท้าอยู่เนาะ กว่าจะข้ามได้โอ้ ใครแต่ว่าอ่าเราถามคนที่เพิ่นมานำกันเนาะคนที่เคยมาซี้นะเพิ่นก็แนะนำว่าไปหั้นไปหั้นไปหั้นโอ้ก็มาเจออ่าคนไทยที่เพิ่นข้ามมาแต่ฝั่งเพิ่นก็บอกว่าเออแนะนำจั่งซี้ว่าจั่งซี้เออ แต่ว่าส่วนหลายเราย่างมาหลายๆจุดนี่ก็จะเห็นคนลาวแน่เนาะแล้วก็คนไทยเนี่ยรู้สึกว่าห้างของเพิ่นนี่จะมีคนมาย่างหลายมาย่างมาเลาะหลายพอสมควรเนาะและสินค้าแต่ละอย่างก็อู้มีหลายหลายอย่างนะก็คือทางนี้ก็เสริมเป็นห้างของความงามเนาะทุกล็อกทุกตาตารางนี่เต็มบ่มีอะไรที่ว่างเด้อันนี้ก็คือจะเป็นจุดดีนี่ก็เต็มเลยก็เพิ่นจะมีการแบ่งโซนอย่างกันนางแบบละเอียดละออเนาะก็เหมาะสมเครื่องขายเครื่องบ่ว่าจะเป็นเครื่องอหย่างก็ตามเนาะถ้าเทียบใส่ในในเรื่องของราคาของบ้านเฮาแล้วก็บ่ได้ห่างกันหลายเนาะแต่ว่าคันตีเป็นเงินในช่วงนี้ก็หนักพอสมควรเลยเนาะเพราะว่าเรทของเฮาตอนที่ข้าพเจ้ามานี่ก็ห้าแปดแปดอ่าแต่จังใดก็บ่หวั่นนะคนลาวเฮามาเที่ยวได้นี่บ่ได้ไกลกันเนาะใกล้ๆกันอ่าเราจากนี่ขึ้นไปชั้นสองเบิ่งสองแล้วก็จึงย่างออกกลับไปเบิ่งในส่วนอื่นๆเติมสำหรับมานี่อาร์ตสวานเนาะข้าพเจ้าออกเสียงถูกบ่ทุกท่านสำหรับศูนย์การค้าห้างตัวนี้เนาะข้าพเจ้าออกเสียงถูกบ่คันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนอันนี้จะเป็นจุดเครื่องลิ้นขึ้นมาแล้วเนาะมีอ่าเป็นห้องหนังเนาะบ่จุดนี้เป็นห้องหนังนำแล้วก็จะมีเป็นบอนเครื่องลิ้นสั้นสั้นสั้นสองในจุดนี้ตู้ลิ้นเกมโอ้หลากหลายหลากหลายแล้วก็งงไปนำเนาะมาไปนำลิ้นไปนำงงไปนำข้าพเจ้าก็ได้อันนี้จะเป็นเป็นทางออกเนาะอ๋อทางออกใช้สำหรับขึ้นรถมาส่วนนี่แล้วบัดนี้ข้าพเจ้าสิลงใส่บัตรเนาะเออเอาแล้วบัดนี้เนาะงงสุดที่งงแล้วอ่ามันจะมีอีกจุดหนึ่งเนาะทางฟากทางกำด้านนั้นด้านนั้นไปเดี๋ยวลงจากจุดตึกนี้เนาะเอาไปไปจุดทางด้านข้างด้วยกันดีกว่าเดี๋ยวลงก่อนเนาะหากว่าผิดพลาดสิ่งใดเนาะขอโทษขออภัยด้วยทุกท่านเพราะอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งมันบ่เป็น <laughs> สถานที่ที่ที่เฮาอ่าลึงเคยบ่นะนะทุกท่านแล้วเฮ็ดให้ข้าพเจ้าบ่มีความอันนั้นปานใดเนาะลองดีกว่าคือขึ้นดีเนาะอยู่อ่าของเพิ่นนี่นะคือขึ้นดีคนย่างหลายคนเลาะหลายการซื้อการขายก็ก็หลายเนาะแต่ว่าสิ่งที่ข้าพเจ้ารู้สึกว่ารู้สึกดีเนาะสำหรับความรู้สึกของข้าพเจ้าเองว่าเออบางบางห้านเนาะบางห้านมันก็ติดเป็นภาษาลาว อ่าติดติดป้ายติดราคาอย่างนี้เป็นภาษาลาวเนาะ ให้เขารู้สึกว่าเฮ็ดให้เราเออแบบให้เราความรู้สึกดีหั้นนะ ก็คือตัวจุดนี้เนาะ เพิ่นก็มีเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาลาว ก็รู้สึกอืม อะไรเนาะอันนี้ ทางออกอ่าทางออก เป็น สตาร์บัคสตาร์บัคบ้านเพิ่น ออกไปตัว ไปในโซนตัวอื่นโซนนั้นอื่น นะเข้าไปในออกนั่นเข้ามานี่แล้วก็งงนี่อ่ะมีวันนี้น่าจะมีหลายประตูออกอันนี้ก็คือจะแม่นเป็นบอนจอดสำหรับจอดรถใหญ่แล้วก็จอดรถจักรในในส่วน อันนี้ก็คือจุดที่ข้าพเจ้าย่างเข้าก็คือ <laughs> เมื่อกี้นี่เข้าประตูนี่ โอ้ย <sighs> เข้าประตูนี้ ออกประตูนั่นเนาะ อันนี้ก็คือ พาทุกท่านมาชม อ่าบรรยากาศแบบหรูๆเนาะก็บ่ได้ โฟกัสอีหยังดอกเพราะว่าข้าพเจ้าเองก็บ่หนักแน่นบ่นั่นเพราะแต่ว่า จุดนี้ผ่านจุดนี้เข้ามาจุดนี้ แล้ว ออกมาเข้านี่ อีกเทื่อหนึ่งไกลว่า มักอันเดียวเนาะก็คือ มีครบทุกอย่างแล้วราคานี่ สามารถได้เลยฮะนะโดยเฉพาะแม่นเสื้อผ้าเราไปเห็นนะราคาเครื่องแปดสิบบาท เบะอ่าสินแพรซ้ำนี่นะราคาแปดสิบบาทเนาะ ดีได้ได้เขาได้แพ้ดีไปนำได้ โอเคเป็นอะไรนำเนาะ ไปเดี๋ยวเข้าไปในส่วนทางด้านนี้ ขายแรงแล้วเนาะ สี่อ่าตอนนี้เป็นเวลาสิบเก้าโมงกับเก้านาทีอ่าสิบ สิบสิบเจ็ดโมงกับสิบเก้านาทีเนาะทุกท่าน ข้าพเจ้าที่ย่างเข้าทางด้านนี้ นะครับว่า กว้าง กว้างหลายกว้างหลาย แล้วก็คักหลาย นี่อาคารที่สองเนี่ยโจทย์มาจากไหน เอาขายโทรศัพท์ เข้ามาจุดนี้ก็คือ เน้นหนักก็คือจะเป็นขายอุปกรณ์ไอทีล้วนๆเลยเนาะนี่ ครบสุด โดยโดยรวมแล้วเนาะในความรู้สึกของข้าพเจ้ารู้สึกว่า มันครบ ครบครบเครื่องเนาะในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยการซื้อสินค้าอะไรต่างๆข้าพเจ้ารู้สึกแบบนั้นเลยเนาะ อืม สุดอ่าอาคารนี้ก็มีสองชั้นเช่นกัน สำหรับอาคารนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าด้านลุ่มชั้นหนึ่งนี่จะเน้นในเรื่องของ อันนั้นเนาะขายเกี่ยวกับสินค้าไอที เดี๋ยวย่างมาเบิ่งอยู่ที่ชั้นสองว่าจะมีหยังเนาะเนี่ยจุดนี้เพราะว่าตอนที่อั่น เพิ่นอ่าลุงเพิ่นมาส่งอ่าข้าพเจ้าเนาะออกมาจากอ่าวัดแก้วกูนั่นมานี่หันแล้วมันเพิ่นไปส่งอยู่บ่อนที่ข้าพเจ้าอ่าพาทานเข้าไปชมมันเนาะ แล้วก็ออกมา อืม อันนี้ก็คือกันเนาะขายสินค้า ชั้นสองก็ขายโทรศัพท์ อ่า โอ้ยเนี่ย เฮาก็บ่สร้างแล้วเพิ่นถามว่าซื้ออิหยังบ่ว่าโอ้ ก็บ่สร้างแต่ว่าเอามาย่างเลาะลิ้นเนาะ บ่ได้อ่าในเรื่องของการเน้นซื้อปานใด ปานใดเนาะเพราะว่า สิว่าจั่งใดดีทุกท่าน ถ้าว่า ตีเป็นอ่าถ้าว่าเป็นเงินของเพิ่นเลยบ่บ่ต้องตีเป็นของเราคือเป็นของเพิ่นเองซะนะมันก็ เป็นราคาที่เอ้ยสบายๆนะแต่ว่าไอ้เฮานี่เนาะคันเอาเอาเป็นจำนวนเงินที่ สมมุติว่าราคา สองพัน จังซี้เนาะ สองพัน อยู่ตกปัจจุบันนี้มันก็ตกอยู่ที่ล้านสองเนาะอ่าจังซี้มันรู้สึกว่าโอ้เงินจำนวนล้านสอง นะจังซี้หั้นนะมันมันรู้สึกแบบนั้นเนาะ อันนี้ บ่เป็นหยังเนาะทุกท่านอ่าอันนี้ก็เบิ่ง ในความบันเทิงเด้อทุกท่านเด้อ อ่าแต่จังได๋ข้าพเจ้าก็ชมเชยชมเชยว่าการจัดสรรการระเบียบเครื่องลิ้นอิหยังต่างๆของเพิ่นอ่าเรื่องสินค้าต่างๆก็หลากหลายเนาะ เหมาะสมเหมาะสมข้าพเจ้าว่าคัก คักอีหลี น่าสนใจหลายๆอย่าง อืม ก็สิพาทุกคนย่างเลาะไปจังซี้แหละเนาะ เลาะไปงงไป อ่า อ่ารู้สึกว่าทางนี้มีประตูออกบ่มันจะไปส่ง เชื่อมใส่ทางใดต่อทุกท่าน เดี๋ยวไปนำกันเนาะ อืมทุกคน ลง การนำเสนอของข้าพเจ้าหากว่ามีข้อมูลจุดใดหรือว่าการนำเสนอบ่เพียงบ่พอผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษนำทุกท่านด้วยเด้อเนาะอ่าเพิ่นอาจจะอยู่นี้เนาะทางผู้ชมอ่าบางท่านเนาะเพิ่นอาจจะได้รับชมคลิปวิดีโอของข้าพเจ้าแล้วเพิ่นอยู่ทาง อ่าทางนี้เนาะทางทางนี้แล้วเพิ่นอาจจะมีข้อมูลที่รู้ดีกว่าเนาะอาจจะน่าอ่าแน่นแล้วกว่าก็ คอมเมนต์บอกข้าพเจ้าแน่เนาะเพื่อ ข้างหน้าเนาะที่ข้าพเจ้ามาแล้วก็จะได้นำไปเป็น สิ่งหนึ่งเนาะที่ต้องได้ปรับปรุงเติมเนาะเพราะว่าข้าพเจ้ามารู้สึกว่ามาครั้งนี้เนาะรู้สึกว่าติดติดติดใจได้รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสเนาะได้มาอีกก็อยากจะมาเนาะรู้สึกอบอุ่นอันนี้อ่าข้าพเจ้าเว้าเว้าเว้าด้วยจากใจอีหลีเนาะบ่บ่แม่นว่าเว้าอ่าผ่านอ่ากล้องบ่ได้ว่าผ่านออกว่าผ่านคลิปนะข้าพเจ้ารู้สึกว่าอบอุ่นการที่อ่าได้ข้ามมาครั้งนี้รู้สึกได้ว่ามันเฮ็ดมันได้เปิดหลายๆอย่างนะให้ข้าพเจ้าได้ฮู้แล้วก็มันได้เฮ็ดให้ให้ข้าพเจ้าได้รับเราได้รับอ่าน้ำน้ำน้ำใจเนาะจากหลายๆคนเนาะที่ที่ข้าพเจ้ามาแล้วก็เฮ็ดให้รู้สึกว่าได้หลายๆอย่างเนาะได้ความรู้สึกที่ดีๆหลายๆอย่างอ่าอาจจะว่าใหญ่เนาะแต่ว่าย่างไปก็สับสนย่างออกย่างเข้าห้องแต่ว่าบ่ฮู้เนาะทุกท่านรู้สึกว่าดีเนาะไปอันนี้ก็จะเป็นเรือจอดรถเช่นกันอืมรถเฮาอยู่ไสมื้อนี้เนาะข้าพเจ้ามาก็ได้ไปอยู่สองสถานที่อ่าสถานที่อ่านี่เป็นสถานที่ที่สามสถานที่ที่หนึ่งก็ออกจากหั้นเราก็มาที่วัดโพไซเนาะอ่าวัดอ่าวัดโพไซหั่นเอ่อหลวงปู่พระไสยแล้วก็ไปศาลาแก้วภูแล้วก็ออกมาโลตัสนี่เนาะเดินทางมาขอบใจทุกท่านด้วยทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศเนาะสำหรับอยู่ที่โลตัสของหนองคายเนาะในภาพบรรยากาศแบบนี้ตอนนี้ก็สี่ฮอดโมงคือข้าพเจ้าต้องเดินทางกลับแล้วแหละเดี๋ยวกลับค่ำหลายเนาะเพราะว่าต้องกลับเอานี้ก็ไปเอารถอยู่ที่ทางฝั่งนั้นแล้วก็จะไปต่อเนาะอยู่บ้านเฮาก็มียังมีเวลาอยู่หน่อยนึงเนาะอันนี้ส่วนทางนั้นนี่แล้วเขาเขาจะพูดว่าทางส่วนทางนั้นมันจะเป็นอีหยังเนาะทางส่วนนั้นก็จะเป็นทางรู้สึกว่าจะเป็นบอนที่ขายสินค้าเช่นกันอยู่ในจุดนั้นแต่ก็บ่แน่ใจว่าแม่นหยังเนาะคักดีคักดีทุกท่านใหญ่กว้างเนาะสว่างสวยแล้วก็เป็นระเบียบดีชมเชยเนาะชมเชยชมเชยจากใจอีหลีเนาะอบอุ่นได้มาครั้งนี้แล้วก็ได้ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าจะมาอีกเนาะแต่ว่าจะไปอีกหลายๆสถานที่บอนที่ท่องเที่ยวอ่าอยู่ในหนองคายนี่รู้สึกว่าตามที่ได้เห็นข้อมูลมาก็มีหลายสถานที่เช่นกันเนาะขอขอบใจหลายๆทุกท่านที่เข้ามาชมและติดตามเด้อขอขอบใจทุกกำลังใจผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยอีหลีเด้อทุกท่าน